สวัสดีค่ะ สุคันธา Channel นะคะ วันนี้มาทานอาหารเที่ยงกันค่ะ พักเที่ยงเนาะอยู่ในชุมชนด่านเกวียนนี่แหละค่ะ เป็นขายแก้วพวกผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาเนาะเดี๋ยวจะพาชมนะคะ ว่าที่ด่านเกวียนนี่มีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูโอ่งดูโอ่งดูไหกันนะ ดูโอ่งดูไหกันค่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูอาหารกันนะคะ ว่าเราสั่งอะไรมาทาน ตอนนี้ก็ให้ดูพวกเครื่องปั้นดินเผานี้ไปก่อน เนี่ยค่ะ มาด่านเกวียนแล้วก็ต้องมาดูโอ่งดูไหดูเครื่องปั้นดินเผา ก็จะประมาณนี้ค่ะ พวกนี้ทำจากดินด่านเกวียนนะคะ นี่ค่ะ เป็นของแต่งบ้านที่สวยงาม ก็จะมีฝรั่งมาเที่ยวหลากหลายนะคะ มาดู พูดถึงเรื่องดินด่านเกวียนนี่ที่อื่นไม่สามารถทำได้แบบนี้นะคะ จะทำได้แต่เฉพาะที่ด่านเกวียนเท่านั้น เพราะว่าดินที่ด่านเกวียนนี้จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองคือในเนื้อดินเนี่ยจะในเนื้อดินนี่จะมีเขาเรียกว่ามีธาตุเหล็ก ซึ่งอยู่ในเนื้อดินแล้วธาตุเหล็กในดินนี้จะมีขึ้นแต่เฉพาะที่บ้านด่านเกวียนเท่านั้น จะอยู่ริมแม่น้ำมูลตามทุ่งนานะคะเขาก็จะเอาดินอะมาไปขุดดินตามทุ่งนามานะคะ เสร็จแล้วก็เอามาตากแดด ตากแดดแล้วก็หมักดิน แล้วก็รีดเป็นดิน รีดเป็นดินเหนียวอะค่ะ ถึงจะมาเผา เอ้ยถึงจะมาปั้น ปั้นเสร็จแล้วก็ต้องให้มันแห้งนะคะ ถึงจะเข้าเตาเผาได้ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหลากหลาย รูปแบบว่าทำเป็นอะไรบ้าง มีเต่า มีฮิปโป นี่เป็นอ่างบัวนะคะ สวยงาม อันนี้เดี๋ยวมาดูกำลังทำสี เดี๋ยวให้ดูขั้นตอนการทำสีนะคะ ขอมาแล้วดูก็ดูทำสีนี่ค่ะ นี่เป็นดินเผาทำเป็นกระถางนะคะ เป็นรูปม้ากำลังทำสีกันนะคะเนี่ยอันนี้ทำสีเสร็จแล้ว สีเสร็จนี่ค่ะก็จะมีพวกหอยพวกนี้ไปใส่ต้นไม้นะคะ สวยง สวยงามมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้มาเที่ยวที่ด่านเกวียนนะคะ นี่ค่ะ มาชมการปั้นดินแล้วก็ดูซื้อผลิตภัณฑ์ สินค้าโอท็อปของที่บ้านด่านเกวียนนะคะ อันนี้จะเป็นอ่างนะคะอ่างใบสามไซส์ไว้ปลูกบัวได้ค่ะ หลังจากไปชมเครื่องปั้นดินเผาแล้วนะคะ เราก็จะมาทานข้าวกัน นี่เป็นร้านอาหารตามสั่ง ที่นี่นะคะ มีหลากหลายเมนู เดี๋ยวดูนะคะว่าเราจะสั่งอะไรมาทานกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวดูแม่ค้าตำส้มตำนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย มีหมี่โคราชมีส้มตำ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ด้วยค่ะ มานี่นะคะส้มตำนะคะ เราได้ตำมีตำหมูยอ ตำกุ้ง ตำลาวกุ้งนะคะ กุ้งลวกแล้วก็คอหมูย่าง ขนมจีนนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนมา ตอนนี้เรากินอยู่ที่ ร้าน ป้าปุ๊นะคะป้าปุ๊ที่ด่านเกวียนค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวด่านเกวียนแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนส้มตำป้าปุ๊นะคะ ว่าจะอร่อยเด็ดสลัดตีมากแค่ไหน น่าทานไหมคะเนี่ยค่ะ
445 445.